สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย สบายดีกับบรรยากาศยามเช้า อยู่เถียงนาน้อยเฮานี่แหละพี่น้อง น้ำหมอกลงบ่คือสินะ แม่นเด้ น้ำหมอกลงพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกลง สิเย็นๆ ตื่นแต่เช้า ทีมงานเฝ้าเถียง ดีโดไปไสปุ้ย ดีโดเด้ สิเย็นๆ พี่น้อง น้ำหมอกลง สองสาวก็บ่ทันตื่นนี่ สองสาวก็ยังนอนอยู่ หาเฒ่าดีโดพุ้น เฒ่าดีโดมันไปนั่งเบิ่งหยังเด้ เบิ่งหยังดีโด น้ำหมอกลงแบบนี้พี่น้องเอ้ย ยามกลางเว็นมานี่ส่ำสิฮ้อน ฮ้อนที่สุดเลยแหละ กลางคืนก็หมาเห่าแซวๆ เห็นไฟไหมก็เห่าได้หมานะ สองสาวนอนอยู่นอกเย็นสบายเลย ช่างทาสีก็ยังเหลือแต่เก็บงานอยู่ในพี่น้อง เก็บงานบ่สองซอกน้อยๆ หลายคนว่าบ่ทันปิดบ่ประตูสองอันที่มันเป็นรูนะ สิปิดอยู่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันปิด ให้ช่างเฮ็ดงานใหญ่ๆ ซะก่อน ปั่นบัวปั่นหยังไปซะก่อน บัวขอบเรียบร้อย นกก็แซวๆ อยู่พี่น้อง มันเข้าไปนอน ทีมช่างเฮามาแต่เช้าๆ เลยพี่น้องเอ้ย เริ่มงานแล้ว เด็กน้อยก็กลับเถียงนา ได้ยินเสียงแว่วกลับแล้วพี่น้อง นอนตื่นแล้วก็มาเล่นกองเฟืองบ่ว่า พากันเล่นกองเฟือง ตื่นมาเล่นกองเฟืองอะ โอ้ พี่น้อง เสียงแซวๆ อยู่ เล่นกองเฟืองว่าซั่น ช่างมาเริ่มงานสองคนมาก่อนหมู่ เออ เด้ ผู้เล่นกองเฟืองพี่น้องเอ้ย เณรน้อยก็ทันตื่นพี่น้องเอ้ย นี่ติงแล้ว ติงแล้ว เณรน้อยเฮาติงแล้ว แมงไม้หลายพี่น้องเอ้ย หลายอีหลี รอแมงไม้ เต็มจอก จอกเต็มเลย
นอนบิดไปแต่ข้างเดียว
ฉันสิหัวสิเงี่ยงบ่ ดุดลงมาบัดนี้ ดุดลงมาวิดหมอนลงมาอีกเลย เงี่ยงแต่ข้าง นอนแต่ข้างเดียว เงี่ยงแซงๆ อยู่ หัวก็จะเงี่ยง
ไปอยู่สิกัน สิอยู่สิกัน เออ โอ้ย ขี้ร้ายแท้เด้ ลูกผู้ใดเนาะ บ่อยากลุก ลุกเอง ลุกเองเร็ว ป๊าด ถ้าบ่เทื่อบ่แทงก็มันลุกนะพี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใด๋ ฮะ
อารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดี
หิวนม
ให้นอนกินดีๆ นี่
หิวนม หิวนม เงี่ยงก็ได้ข้างเดียว นอนแนวใดก็ได้ เออ เออ ยุ่มๆ
บ่เฒ่าสิให้ มามา มามา
กินนมพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เหยียดแข้งเบิดขา แซ่บบ่
ได้กิน บ่ได้นมเข้าปาก ละลายลงไปฮอดท้อง อารมณ์ดีทันทีเลยเด้อ หยิกหูคนเด้ หยิกหูคนเด้ หยิกหูคนเด้นี่ หยิกหูคนเด้นี่
กิน โตเร็ว
ๆ หยิกหูคนเด้ หยิกหูคนเด้นี่ อากาศสิฮ้อนอีกแล้วเว้ยมื้อนี้ ว้าย ยังก็สิฮ้อนหนัก หมอกลงหน่อยหนึ่ง จะไปลี้อยู่ไส ฮะ ฮะ เว้าหยัง เออ นี่ อะ ยุ้ย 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 อะ จึงจุ้ย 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 จึง จึงจุ้ย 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 จึง เป็นหยัง เออ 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 เว้าหยังเอ่ย ฮะ เว้าหยังเอ่ย หึ เว้าหยัง ฮะ เว้าหยัง ฮะ เออ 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 จักเพิ่นเว้าหยังดอกพี่น้อง ขี้โพดนี่นะ ไม่ได้นะ ขี้โพดกบน้อยนี่ เออ เว้าหยัง เออ เว้าผู้เดียวก็เป็น เว้าหยัง พระเจ้าหยังเนาะ หึ หึ พี่น้องเอ้ย สวยหน่อยหนึ่งก็แดดแล้ว เสมา กินน้ำแน่นมนะ กินน้ำ ไวๆ หิวนมนี่
โอ้ คนกินเลย
ปาด
บ่ได้เก็บมื้อหนึ่ง
มื้อที่สอง
มื้อที่สอง
นั่นนี่ มันหมากน้อยมันน่ะ
นี่ก็มีปลามันตึง
นี่ทางพี้ ทางพี้ หมากน้อยมันบ่รู้มันเกิดใหม่อีกแล้วนะ เก็บหมากถั่วพี่น้องดู หมากถั่วเฮาปลูกพร้อมกับหมากแตงพี่น้อง หมากแตงเก็บเทื่อเดียวจบ หมากถั่วนี่กินไปเรื่อย
ๆ หมากแตงจะมันกินมันอยู่ไสบ่เลย ยังกิน ข้างเดียวนี่ข้ามตลอด
ปีใดปีนั้นนะ หมากถั่วนะ
พูดหมากมันจะย่อยออกนอก เอาไว้ก่อน
หมากน้อยมันนะ
ซื้อมาแล้วกินรถเนาะ ซื้อมามื้อเนาะ
มากินนมนะ
นมนะ
สองกล่องเดียวเบิดไปจังเนาะ
เบิดมื้อนะก็เหลือน้อยเดียว
ป๊าดตะ
กล่องเบิดแล้วก็ให้แม่ ยังอยู่
เธอก็บ่กินข้าวปานใด กินนมหลาย
มันใหญ่น้ำนมนี่แหละมันก็ได้ นี่บอกเขาร้องเพลงนะ บอกสิมา เขาร้องเพลงแนวใด บอกคนหัว
เออ งัวตัวใดมาหมุนยังนะ
นะ นะ
มา ยังมา
มาแต่เช้าเพิ่นมาขึ้นแบบไว้พี่น้อง แบบบัวไว้ มีซีรีส์เลยบ่ เพิ่นก็จะเตรียมทาสีพี่น้อง ทาสีอันบางที่มันบางๆ เนี่ย เก็บให้มันหนาๆ เบิ่งคือยังอีกสิบ่หลายมื้อบ่ได้ดอก เพื่อฮอดมื้อขึ้นนะ โอ้ย ตกแต่งถือว่าเกือบสำเร็จ นี่แหละเนาะ
ลูกสาวไห้ก็บ่ได้แง่เลย
ด้านล่าง สร้างกับปั่นบัวข้างหน้าอาจเกือบสำเร็จไปยังแม่นี่ หกป่องกับสองข้าง พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม ไปแล้วเด้อพี่น้อง